สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 นะ ก็เป็นช่วงสายๆนะครับ 10 นาฬิกาส่วนทาง Channel YouTube นะครับเจอกันวันทำงานวันแรกวันที่ 9 นะครับวันที่ 9 เดือน 9 นะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบแต่โชคดีนะครับมีพลังกายพลังใจพลังงานทุกอย่างนะครับสามารถส่งเสริมให้ทุกท่านประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะครับผมอ่ะโอเค นะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่พิเศษเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ ใครเห็นก็แทบจะขว้างทิ้งเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่า แฟนเพจนะครับที่ติดตามแล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็จะทราบดีว่าคุยก็รีวิวทุกเลขนั่นแหละแต่ก็มุมมองก็จะเป็นไปหลากหลายด้านจะเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้กลุ่มเลขวันนี้คือ2580นะ ครูเอกตั้งชื่อว่านักพลิกผู้แยบยลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังกันนะครับผมก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะประกอบไปด้วยเลขคู่2552นะครับ5885แล้วก็0880โอ้โหแกเห็นเลขคู่นี่ก็สยิวแล้วนะครับก็ กลับไปดูเลขคู่นะครับถ้าใครอยากดูคำขยายความของเลขคู่ทั้ง3คู่กลับไปดูได้นะครับก็พิมพ์252 0880นะครับ5885ในช่องครูเอกได้นะครับเพื่อขยายความเนาะ แล้วถ้าใครอยากจะชมเลขกลุ่ม3ตัวนะกลับไปชมได้ที่กลุ่ม258852แล้วก็085580นะครับครูเอกทำไว้เรียบร้อยแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับมาดูกลุ่มของเราวันนี้คือนักพลิกผู้แยบยลแน่นอนว่าพอบอกว่านักพลิกก็ครูเอกก็หมายถึงผู้พลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแนบเนียนนะครับก็ เป็นเกี่ยวกับ4ตัวท้ายเดี๋ยวมารับฟัง4ตัวท้ายกันก่อนครับคนลงท้าย0ครับ ส่วนใหญ่เลขที่โดน ให้ระวังต่างๆนานาส่วนใหญ่จะเป็น เลข0ส่วนใหญ่นะรองลงมาก็เลข8ให้ระวังต่างเรื่องต่างๆนานาอะไรพวกนี้แค่อยู่ท้ายนะครับ คือเลข0กับเลข8เนี่ย เอาหนักสุดก็ต้องเลข0แหละ นะครับเพราะว่าสำหรับผมนะเลข0คือทุกอย่าง everything เพราะนั้นทางบวกทางลบมันเอาหมดจริงๆเลขมี2ด้านแต่0นี่คือมันสุดกว่าทุกเลขก็คือมันเป็นทั้ง2ด้าน ของทุกเลข ถ้าใครอยากรู้เชิงลึกต้องมาเรียนนะครับ มันเป็น สุดทุกด้านของทุกเลขมันเป็น everything อ่ะนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าด้านเด่นมันก็คือเด่นสุดๆแต่ถ้าด้านด้อยคือมันก็ด้อยสุดๆนึกออกใช่ไหมถ้าคุมได้คือเหมือนคุณมีพลังงานของ Infinity Stone นึกออกไหมที่มันมีหิน7สีนะในอะไรนะ Civil War นะครับ ในไม่ใช่ Civil War เลยใน Avenger นะก็คือเป็นหินอะไรเงี้ยหินที่ไอ้ธานอสมันรวบรวมอ่ะ ก็คือเหมือนคุณมีหินทุกก้อนใส่ในถุงมือประมาณนั้นอ่ะ แต่แน่นอนพลังของมันก็ ต้องพลังยิ่งใหญ่มันก็ต้องแบบ ด้านที่มันต้องแบกพลังก็ต้องเยอะนึกออกไหม นึกออกก็นั่นแหละศูนย์ก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ธรรมชาติของเขาเนี่ยจริงๆมันก็ทำได้หลากหลายอย่างนะครับลงท้ายเลขศูนย์นะครับตัวตนเป็นคนมีความสามารถสูงมากอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีความเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความคิดความอ่านความอะไรเหนือทุกเลขอ่ะเหนือทุกคนปกติอ่ะที่คิดคือคิดได้ทุกเรื่อง นะครับข้อดี แต่ข้อด้อยคือเมื่อไหร่ที่ ทุกเลขเนี่ย มีทุกอย่างใช่ไหม เมื่อไหร่ที่มันอยากจะหยุดหรืออยากจะไม่อะไรเลยไม่ตัดสินใจไม่คิดอะไรเลยเลขศูนย์ก็เป็นเลขหนึ่งที่มีตรงนี้อยู่ แต่ถามว่าความนิ่ง บอกว่าเลข7นิ่งใช่ไหมเลข5นิ่งนิ่งเลขศูนย์นิ่งกว่านั้นอีก ในจังหวะที่เขาจะนิ่งนะ คือเหมือนกับแบบหายตัวไปได้เลย แบบไม่มีไม่สนใจไม่ตัดสินอะไรบางทีก็ลืมไปเลยว่าไอ้สิ่งนั้นอ่ะ คิดอยู่ นี่คือความที่เลขศูนย์มี สมมติคุณต้องการความคิดเร็วศูนย์ก็เร็วกว่า9กว่า4กว่าอะไรพวกนี้ คุณต้องการความ ละเอียดรอบคอบก็ละเอียดกว่า7ละเอียดกว่า5ต้องการความอ่อนโยนต้องการความคิดง่ายๆสบายๆก็มากกว่า4มากกว่า6มากกว่า2คือเป็นได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์ท้ายผมบอกเลยว่า ค่อนข้างจะ เขาเรียกได้ว่า เหมือนคุณมีพลัง เทวากับซาตานอยู่ด้วยกันอะ <laughs> ถ้าคุณคุมด้านไหนได้นั่นคือจบ ถ้าคุณคุมด้านลบได้และด้านบวกก็มาเต็มถ้าคุณคุมด้านลบไม่ได้ โอ้โหก็หนักหน่วงนะครับนี่คือเลขศูนย์นะความสามารถสูงมากๆนะครับผมแนวคิดแนวอ่านเนี่ย สุดๆยังไงก็แต่ถ้าด้านด้อยก็แน่นอนมันเอาแนวนอนไม่ได้อะ50-50อะ คือ50-50โดยแท้จริงเลยแบบบวกกับลบนะครับ อ่ะนี่คือเลขศูนย์ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข8ความไม่แน่นอนหรือความที่มีพลังเยอะมากมายเนี่ยเมื่อไหร่ที่ปลดล็อกถ้าเป็นเอาพูดถึงเชิงบวกก่อนเมื่อไหร่ที่ปลดล็อกว่าจะต้องทำอะไร ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำได้ทันทีแล้วทำได้ทั้งหมดภายในตัดสินใจทั้งหมดภายในพริบตาทุกอย่างจะเสร็จสิ้น จัดหนักจัดเต็ม แน่นอนการันตียิ่งกว่า88อีก ยิ่งกว่า88ยิ่งกว่า89ยิ่งกว่าทุกเลขอ่ะ นี่คือจัดหนักจัดเต็มคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บ เหมือนดีดนิ้วยังไงอ่ะเหมือนธานอสดีดนิ้วยังไงก็ต้องอย่างนั้น นี่คือความสามารถพลิกได้ทุกสถานการณ์พลิกแพลงเก่งมาก อ่ะโอเคนะครับมาต่อกันเมื่อกี้สักครู่นี้กระตุกนะครับก็เลยต้องตัดต่อปกติครูเองไม่ค่อยตัดต่อเท่าไหร่เมื่อกี้พูดถึงตำแหน่งที่เป็น08มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มนะเต็มที่เลยเหมือนทานอสถุงมือทานอสดีดนิ้วจะต้องไงต้องงั้นแล้วคราวนี้ทีเด็ดของกลุ่มนี้ก็มีไม่หยุดนะครับมีไม่หยุดนั่นก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5การถ่ายทอด สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่แน่นอนสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ามันเอ๊ะ คนคนนี้ จะทำอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ที่เขาถ่ายทอดเราจะรู้สึกว่า มันออกมาทันทีทันใด มันชัดเจน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันชัดเจน มันดูแบบเอ้ยที่เขาคิดออกมาเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดได้เป็นระบบเป็นลำดับเป็นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือข้อดีคือถ้าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือถ้าเกิดว่าควบคุมได้ควบคุมอยู่ควบคุมเป็นนะครับ ถ้าควบคุมอยู่ควบคุมเป็นเนี่ยนะครับ คนที่เป็น580เนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้มีกุญแจที่สามารถไขทุกอย่างปริศนาทุกอย่างที่คุณคิดอยากจะทำเนี่ยคุณทำได้หมดเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องไม่สำคัญ เรื่องอะไรก็ตามเขาสามารถเรียงลำดับจัดการทุกอย่างคือหัวแบบ เรียกว่าอัจฉริยะก็ได้ ในมุมที่การตัดสินใจแบบนี้เรียกว่าอัจฉริยะก็ได้นะครับแต่คราวนี้ ข้อด้อยของมันก็คือเมื่อไหร่ที่คนเลขนี้จะไม่ทำอะไรหรือจะไม่อะไรเลยเขาเหมือนจะเป็นคนเก็บตัวแล้วไม่ยุ่งกับใครเลยไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ตื้อตันไปเลย อันนี้คือจุดด้อยแล้วก็ไม่สามารถถ่ายทอดอะไรคือจะเก็บตัวเงียบไม่พูดไม่สื่อสาร นึกภาพออกใช่ไหมครับนี่คือด้านเด่นกับด้านด้อยคือหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ปลดล็อกได้หรือสามารถควบคุมตัวเองได้นะ นี่คือสุดยอดมากนะครับ แต่จุดดีของกลุ่มนี้จริงๆก็คือตำแหน่งที่เขาเป็นเลข2ในวิธีการทำงาน เขาสามารถถ้าเอาที่แบบ580เนี่ยถ้าเกิดคุมตัวเองได้แล้วเข้าไปทำงานกับผู้คนหรือกลุ่มคนต่างๆเขาสามารถทำได้ดีนะ ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นให้อย่างมีลำดับมีขั้นตอนแล้วก็ค่อยๆทำสิ่งนั้นอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นใครจะรับปัญหาอะไรมาหรือวิธีการอะไรต่างๆที่มันไม่สามารถจะแก้ไขได้เขาแก้ไขได้ แล้วทั้งปัญหาของคนและปัญหาของ ตัวงาน ถือว่าเก่งเก่งมากแล้วค่อยๆทำด้วยนะไม่ได้แบบรีบทำแบบตัดสินใจแต่เขาเอาไอเดียที่เขามีค่อยๆใส่ค่อยๆเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละนี่แหละความสามารถของเขาค่อนข้างจะเก่งนะ เก่งแล้วทำอะไรทั้งกับคนและกับสิ่งของหรือกับตัวงานอะไรได้หมดเลย ทำได้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก แล้วก็แก้แล้วมันสามารถอยู่ได้ยาวๆหมายถึงว่าไม่ใช่แก้ปุ๊บ เหมือนเวลาซ่อมรถอ่ะแค่เอาน็อตอะไรมาใส่แต่ไม่ใช่คือเขาประมาณว่าแก้งานนั้นปุ๊บ แก้งานที่มันเป็นสมานมันหาอะไรมาแทนปุ๊บ ไอสิ่งที่เขามาแทนหรือสิ่งที่เขากำลังฟิกอยู่หรือซ่อมอยู่นะ มันอยู่ได้อีกนานๆเลย โดยที่แบบว่าเอ้ยมันจะได้ไหมมันจะเอ้ยมันจะอยู่ได้นานไหม คือเขาจะแก้ให้ระดับที่แบบว่า อย่างน้อยๆอ่ะคุณสามารถ สมมติซ่อมรถใช่ไหมซ่อมรถแล้วแบบเอ้ยตรงนี้นี่เขาซ่อมให้แบบแต่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่แท้จริงอ่ะแต่เขาซ่อมในระดับมันใช้ได้นานๆใช้ได้จนกระทั่งคุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ไม่ต้องไปถึงศูนย์ไปเปลี่ยนของจริงก็ได้ ความสามารถเขาระดับนั้นอ่ะ นี่คือความเก่งกาจนะครับแต่แน่นอนครับข้อด้อยคือเมื่อไหร่ที่มัน ตื้อมันตันมันหยุดหรือว่าเขาอยากจะพักไม่อยากจะสนใจใครเขาก็ไม่เอาเลยนะ เขาจะ นิ่งเงียบหายไปจากสังคมเลย นี่คือข้อเด่นของข้อด้อยกลุ่มนี้นะครับหายไปเลย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นยอมทิ้งยอมทุกอย่าง นึกออกไหมครับแต่ทั้งที่มีเลข2นะแต่คือข้อด้อยของเขามันมาตั้งแต่580แล้วนะครับอันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเป็นเลขกลุ่มที่ต้องผมเคยบอกแล้วถ้ามี0และ8แล้วมันเป็นอยู่ท้ายด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องระวังนะครับก็ถ้าคุมได้โอเคนะครับถ้าคุมไม่ได้ก็ ไปว่ากันอีกทีนะครับอ่ะโอเคนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งต่อไป เป็นเลขหน้านะ4ตัวหน้านะครับ2580บุคลิกเข้าถึงง่ายนะแต่เขาเป็นคนที่แบบท่าทางดูมีเลสไนนิดนึง นึกภาพออก ให้ผมนึกภาพ คนขายประกันกลุ่มนึงอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะบุคลิกดูน่าจะถือ ปุ๊บปุ๊บแต่แบบเฮ้ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาขายประกันเราจะรู้สึกแบบโอเคกับคนนี้แต่เมื่อไหร่ที่บอกว่าขายประกันปุ๊บเอ้ยนี่มันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆมันดูมีเลสไนนะ <laughs> ประมาณนั้นคนจะแบบประมาณนั้นดูไม่น่าไว้ใจ แต่งตัวดีแต่งตัวดีมากแต่งตัวแบบแต่มันไม่น่าไว้ใจนึกออกไหม <laughs> แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้เขาทำอะไรเนี่ยเราจะแบบอาจจะคล้อยตามเขาได้บุคลิกเขาดูดึงดูดพอสมควรนะเขาหาเขาพูดจาดูแบบเฮ้ยมี ฉานเสียงดังดูแต่งตัวดีอะนะครับอันเนี้ยคือบุคลิกของคนเลขนี้ แต่ถ้าถามว่ามันดีไหม คือมันก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นคนดีนะบุคลิกนึงหมายถึงว่าเหมือนกับเรากันไม่ให้ใครแบบรู้ว่าเราเป็นตัวจริงเราเป็นยังไง เป็นแบบ พร้อมจะแบบว่า ไม่เผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยถือว่าเป็นคนที่ดูลึกลับแต่ดูเข้าถึงคนได้นะดูลึกลับเข้าถึงคนทุกคนแต่แบบ เอ๊ะไอ้นี่มันเพื่อนเราจริงหรือเปล่าอะไรอาจจะมีการแบบนี้อยู่ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเอาแค่เรื่องของการแต่งกายเรื่องของบุคลิกภายนอกก็โอเคหมายถึงว่า เรื่องของการแต่งกายอะไรพวกนี้ดูแทบไม่ออกอะแต่งตัวดีอะนะครับแต่งตัวดี นะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องต่อไปเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของ ความรักก่อนแล้วกัน คือข้อดีคือถ้าเขารักใครเขารักจริงเขารักจริงเขาแบบสานสัมพันธ์อะไรได้เลย เต็มที่ถ้าเขารักใครนะถ้าเขาตั้งใจจะรักใครแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของอารมณ์เนาะเมื่อไหร่ที่ คุมอารมณ์ไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เขาเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะ คิดเยอะคิดมากเหวี่ยง อารมณ์แปรปรวนพอสมควรนะ สำหรับคนเลขเนี้ยนะครับคืออารมณ์ต้องดีตลอดอะแล้วจะดีกลุ่มเนี้ยคือรักใครรักจริงโอ้โหทุ่มเททุกอย่างสายเปย์เลยแหละแต่เมื่อไหร่ที่อารมณ์เหวี่ยงอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่ดีอะไรพวกนี้หงุดหงิดขึ้นมานะโอ้โหกระหนักครับ คนขี้เหวี่ยงแล้วแบบงอนแบบงอนนานอ่ะ ไม่สนใจไม่อะไรโอ้โหง้อยากอ่ะเอางี้ <laughs> นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคบกับคนเลขนี้ก็ต้องทำใจหน่อยอารมณ์ก็จะขึ้นสุดลงสุดนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าโอเคถ้าคุมตัวเองได้อันนั้นตัวเองอยู่เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทนะทุ่มเทกับความรักอยู่เต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดได้คบกันอะไรก็ต้องแบบ เขาคงแบบชอบสุดๆนะครับอันนี้เชิงบวกนะครับเชิงบวก นะก็ลองพิจารณาดูสำหรับ ด้านความรักส่วนเรื่องการเงิน อันนี้ก็50-50 เต็ม10ผมให้5เลยหมายถึงทั้งบวกทั้งลบนะเพราะว่าถ้าตั้งใจหาเนี่ยก็หาได้เต็ม10เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เกิดสุรุ่ยสุร่ายขึ้นมาหรือเกิดแบบคุมตัวเองไม่อยู่จริงๆก็ใช้หมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมให้50-50ได้ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะเต็ม10ผมให้5ต้องระวังการใช้จ่ายนิดนึงแต่ถ้าคุมได้นะโอ้โห เรียกว่าเชิงบวกนี่คือมีเท่าไหร่ก็หาได้หมดอ่ะหมายถึงว่าเป้าหมายคืออะไร ล็อกเป้าปุ๊บ หาได้ตลอดถ้าคุมการรายจ่ายให้เป็นนะครับหรือว่าอย่างที่ผมบอกเลขหาเงินเก่งๆเนี่ยก็อาจจะ ต้องฝากคนอื่นดูแลเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยอันนี้ได้ กลุ่มนี้หาเงินใช้ได้เลยแต่ผมให้ที่กลางไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเลข0แล้วก็มีเลข8ที่มันติดกันไอ้กลุ่มนี้มันต้องระวังคือมันอาจจะหายวุบไปในทีเดียวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการบริหารจัดการต้องเข้ม นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้กับครูเอกด้วยนะครับผมแล้วพบกันในคลิปถัดไปคลิปนี้อาจจะมี ตะขิดตะขวงนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวอัดคลิปเนี่ยมันสะดุดนะครับพอมันสะดุดก็เลย ต้องมาทำ2ต่อนะก็เลยแบบเอ้ยดูมันไม่ไหลลื่นเท่าไหร่ก็กราบขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ